สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะมานำเสนอคำศัพท์เกี่ยวกับงบการเงินของบริษัท Land and House จำกัดมหาชนค่ะ งบฐานะการเงิน Statement of Financial Position Assets
สินทรัพย์
Current Assets
สินทรัพย์หมุนเวียน
Cash and Cash Equivalent
เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด
Trade and Other Current Receivable
ลูกหนี้การค้าและลูกหนี้หมุนเวียนอื่น
Inventory
สินค้าคงเหลือ
Advance Payment for Construction
เงินจ่ายล่วงหน้าค่างานก่อสร้าง
Asset held for sale
สินทรัพย์ที่ถือไว้เพื่อขาย
Non-current assets
สินทรัพย์ไม่หมุนเวียน
Investment in subsidiary
เงินลงทุนในบริษัทย่อย
Investment in associates
เงินลงทุนในบริษัทร่วม
Investment property
อสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน
Property, plant and equipment
ที่ดินอาคารและอุปกรณ์
Other intangible assets
สินทรัพย์ไม่มีตัวตนอื่น
Other non-current assets
สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนอื่น
Current liability
หนี้สินหมุนเวียน
Trade and other current payable
เจ้าหนี้การค้าและเจ้าหนี้หมุนเวียนอื่น
Retention guarantee
เงินประกันงานก่อสร้าง
Income tax payable
ภาษีเงินได้นิติบุคคลค้างจ่าย
Other current position
ประมาณการหนี้สินหมุนเวียนอื่น
Other current liability
หนี้สินหมุนเวียนอื่น
Non-current liability
หนี้สินไม่หมุนเวียน
Long-term loan from related party
เงินกู้ยืมระยะยาวจากกิจการที่เกี่ยวข้องกัน
Deferred tax liability
หนี้สินภาษีเงินได้รอการตัดบัญชี
Other non-current financial liability
หนี้สินทางการเงินไม่หมุนเวียนอื่น
Other non-current liability
หนี้สินไม่หมุนเวียนอื่น
Shareholder equity
ส่วนของผู้ถือหุ้น
Share capital
ทุนเรือนหุ้น
Register
ทุนจดทะเบียน
Issue and paid up
ทุนที่ออกและชำระแล้ว
Share premium
ส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญ
Other surplus
ส่วนเกินทุนอื่น
Retained earnings
กำไรสะสม
งบกำไรขาดทุน Income Statement Revenue
รายได้
Revenue from sale of real estate
รายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์
Revenue from hotel operation
รายได้จากกิจการโรงแรม
Rental income
รายได้ค่าเช่า
Interest income.
รายได้ดอกเบี้ย
Dividend income.
รายได้เงินปันผล
Other income.
รายได้อื่น
Expense.
ค่าใช้จ่าย
Cost of real estate sale.
ต้นทุนขายอสังหาริมทรัพย์
Cost of hotel operation.
ต้นทุนของกิจการโรงแรม
Cost of rental.
ต้นทุนการให้เช่า
Cost of project management.
ต้นทุนค่าบริหารจัดการโครงการ
Selling expense.
ค่าใช้จ่ายในการขาย
Loss on exchange.
ขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน
ขอบคุณค่ะ